เดอะสตาร์ สิ้นหวัง ซัดทำผิดไม่เคยขอขอโทษ โพสต์นี้จัดว่าเด็ด แกรนด์ เดอะสตาร์ ได้เทนวันด้วยเกียรติเตลาที่เป็นคนดังอีกรายหนึ่งที่ออกมาเคลื่อนไหวถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ของครอบราที่ส่งผลกระทบอย่างหนักทำให้ประชาชนทุกชั้นที่ได้รับความเดือดร้อนกันทั่วหน้าไม่เว้นแต่กระทั่งเหล่าบรรดาดาราและเกเซ่ทั้งนักร้องโดยแกรนด์ เดอะสตาร์ก็ได้วิกฤตข้อความผ่านในสตอรี่ส่วนตัวว่าขอโทษทุกคนทุกคนอย่างขอโทษทุกคนทุกคนอย่างได้ไม่เคยขอโทษตัวเอง ทำเอาเหล่าผู้ติด